จากเรื่องราวประเด็นร้อนทีนี้ครับเราไปต่อเรื่องราวของการขยายประเด็น การขยายประเด็นวันนี้ภาคภูมิใจครับ ที่จะนำเสนอเรื่องนี้และก็เป็นตัวอย่างที่ดีของคนที่สู้ชีวิตด้วยนะฮะ สู้เข้าไป อย่าได้ถอยนะครับคนสู้ชีวิตครับและมีสติปัญญาด้วยไม่ใช่ว่าสู้แบบมือเปล่าสู้มีปัญญาต่อสู้ด้วยครับ คือเป็นคนที่ทำนาที่เจอปัญหาเรื่องราวของการแล้งซ้ำซากนะครับ แล้งซ้ำซาก ทำนาไม่ได้ผลครับถ้าเผื่อเป็นคนอื่นก็จะถือโอกาสนี้ด่าทอรัฐบาลว่าไม่ช่วยเหลือนะครับปล่อยให้พี่น้องประชาชนนะครับสู้ด้วยเพียงแค่ตามลำพังนะครับ นี่ก็ถือโอกาส ว่าการบริหารรัฐบาลนี้ล้มเหลวครับ แต่ปรากฏว่ารายนี้ครับไม่ได้เสียเวลามาด่ารัฐบาลว่าล้มเหลวครับแต่ว่าใช้เวลานี้ครับคิด ใช้ปัญญาไตร่ตรองว่าจะแก้ปัญหานี้อย่างไรครับจนกระทั่งสามารถเอาชนะ ความแห้งแล้งและก็ประสบความสำเร็จในการทำนาไร่นาสวนผสมได้และก็เป็นข้อสังเกตนะฮะเวลาที่เราประสบความสำเร็จอะไรก็ตามแต่ก็จะมีหน่วยงานภาครัฐเข้ามาชื่นชมทีนี้ครับให้ความช่วยเหลือนะฮะตอนที่เรายังไม่ประสบความสำเร็จนี่ก็พูดง่ายๆว่าติดต่อประสานงานอะไรก็ค่อนข้างจะยุ่งยากเล็กน้อยนะครับแต่พอเราประสบความสำเร็จนี่ครับถึงเราไม่ไปเขาก็มาครับนะฮะขอตั้งป้ายเป็นศูนย์เศรษฐกิจชุมชนศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงแบบนี้ครับ <laughs> อันนี้ผมพูดตามที่ผมได้รับข้อมูลมานะคือไปเจอท่านหนึ่งอยู่ที่บึงกลุ่มนี่แหละครับ นะฮะไปอยู่ที่บึงกลุ่มที่เป็นข่าวโด่งดังก็คือทำนากลางกรุงนี่ครับท่านเองก็เป็นนักวิจัยของม.เกษตรและก็ early ออกมาแล้วมาทำนาทำสวนทำไร่นะครับอยู่ที่ ของตัวเองและเป็นที่นี้คือมีคนมาขอซื้อนะขอซื้อนี่คือพูดง่ายๆว่าถ้าเผื่อขายไปนี่สามารถจะใช้ชีวิตอยู่อย่างสะดวกสบาย ทั้งชีวิตเลยครับแต่เจ้าตัวไม่ขายครับแต่เอาที่นาที่มีมูลค่าแพงนี้มาทำนาทำสวนทำไร่ครับเพราะว่าเงินก็พอเพียงแล้ว ลูกสาวก็จบทันตแพทย์มาเป็นเปิดคลินิกหมอฟันอยู่ด้วยนะครับก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะครับ ปรากฏว่าทำไปทำมานี่ก็ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังทางด้านเกษตรจังหวัดก็มาติดต่อที่นี่ครับขอ <laughs> ลงพื้นที่ครับตั้งป้ายว่าเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงครับ เขาบอกเอาก็บ่เป็นหยังว่าซั่นครับเอาตั้งก็ตั้งว่าซั่นครับตั้งและต่อมาก็มีคนมาศึกษาดูงานที่นี่ครับ แล้วเพื่อนเองก็ซ้อมดูว่าเอ๊ะซุมมาศึกษาดูงานนี่มานี่ ลงมาจากรถก็บ่ค่อยได้ฟังปานใดได้ว่าซั่นมาแล้วก็ถามแหน่คำสองคำว่าซั่น ย่างเลาะแล้วก็ขึ้นรถเมื่อว่าซั่นแต่ว่าเป็นแหล่งศึกษาดูงานเหมือนกันครับตอนหลังมานี่ก็เลยบอกว่าคณะแบบนี้ท่านไม่รับครับถ้าเผื่อจะมานี่คือมาด้วยความตั้งใจจริงๆถ้าเผื่อมาแบบชะโงกทัวร์นี่คือไม่เอาด้วยครับปฏิเสธคนมาศึกษาดูงานนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้แก่ภาครัฐในการทำงานด้วยนะครับ เวลาส่งเสริมอะไรก็ตามแต่ขอให้ส่งเสริมอย่างจริงจังครับ รายนี้ก็เหมือนกันครับตอนนี้เริ่มเป็นข่าวแล้วต่อไปก็คาดว่าจะเป็นวิทยากรขึ้นเวทีบรรยายเป็นระยะระยะทีนี้ครับ สูตรสู่ความสำเร็จทำไร่นาสวนผสม เครียด-เบื่อ-ขุด เอาชนะความแห้งแล้งแบบซ้ำซากได้ที่ผมนำเสนอนี้เพราะว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากของการใช้ปัญญาแก้ปัญหานะครับ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์อีสานฮะมีเรื่องให้ชื่นชมในตอนนี้ครับพบเกษตรกรต้นแบบพลิกผืนแผ่นดินที่ทำกินจากนาข้าวตายแล้งซ้ำซากสู่การแก้ปัญหาครบวงจรแบบไร่นาสวนผสมครับมีรายได้ทั้งรายวันรายเดือนและก็รายปี ซึ่งผมเคยขึ้นเวทีมาหลายครั้งนะครับว่าถ้าเผื่อเกษตรกรนะครับจะอยู่แบบยั่งยืนได้ท่านจะต้องมีรายได้ทั้งรายวันรายเดือนและรายปีครับ ถ้าเผื่อไปฝากไว้เพียงแค่รายปีอย่างเดียวนี้อยู่ยากครับนะฮะ นอกจากนั้นก็เป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้หมุนเวียนตลอดปีเผยสูตรสำเร็จครับทำไงถึงประสบความสำเร็จบอกว่าเป็นเพราะว่าใช้วิธีคือ เครียด-เบื่อ-ขุด เอาชนะขุดดินนะฮะปลูกพืชครับเอาชนะความแห้งแล้งซ้ำซากครับ จนกระทั่งตอนนี้ประสบความสำเร็จแล้วครับ ก็เลยถือโอกาสนี้ครับได้นำเสนอเรื่องนี้ด้วยความตั้งอกตั้งใจด้วยความเต็มใจเป็นอย่างยิ่งครับนี่ฮะเป็นเกษตรกรจากทางด้านกาฬสินธุ์ด้วยอุบลเราก็คาดว่าจะมีเหมือนกันนะฮะ โดยเมื่อวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมานี้นางอรนุชเกตสัญชัยครับหัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และก็สารสนเทศสำนักงานเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์และก็นายพนมกรเวชกามาห่วยเวชกามาในคนบ้านเฮาได้นี่ นักวิชาการเกษตรและก็นางสาววิรัตจิตจักรครับเกษตรอำเภอกุฉินารายณ์นะครับได้นำคณะสื่อสารมวลชนนะครับ ไปลงแปลง ไปชมไร่นาสวนผสมของนายลำไพ ขจรโมทครับเกษตรกรดีเด่นสาขาอาชีพไร่นาสวนผสมประจำปี 2565 เพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เกษตรกรต้นแบบที่พึ่งพาตนเองมีรายได้ตลอดทั้งปีด้วยการใช้ทักษะและก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาแล้งซ้ำซากนะครับเขาเรียกว่าแล้งแบบยั่งยืนนะครับ โดยทางด้านนางอรนุชเกตสัญชัยครับหัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และก็สารสนเทศนะครับสำนักงานเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่า ทางด้านคุณลำไพขจรโมทนะครับนับว่าเป็นต้นแบบของเกษตรกรที่ไม่ยอมแพ้ต่อภัยธรรมชาติ โดยเฉพาะการแก้ปัญหาแล้งซ้ำซากที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีครับจากเดิมที่เคยปลูกข้าวได้ปีละครั้งและก็กลายเป็นเพราะว่าเป็นนาโคก ถ้าเป็นบ้านเฮาเคยว่าหน้าดอนเนาะ หน้าดอน นาหินแฮนะฮะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนทำนาเป็นทำนาทั้งปีได้ครับเป็นนาปีได้และเป็นนาปรังได้ด้วยครับและสามารถปลูกสวนผลไม้ปลูกกล้วยหอมขายใบตองและก็พืชผักสวนครัวทำให้มีรายได้ตลอดทั้งปี เราก็อยากจะให้ประชาชนได้เข้าถึงการเรียนรู้วิถีเกษตรกรที่สามารถจับต้องได้จริงครับไม่ใช่ว่าเป็นเพียงแค่วาทกรรมหรือว่าเป็นเพียงแค่หลักการทฤษฎีว่าเศรษฐกิจพอเพียงมีอย่างนี้3ห่วง 3ห่วงแล้วก็2หลักอะไรประมาณนี้ครับนี่คือตัวอย่างจริงเลยครับที่เขานำเอาหลักนี้มาแปรประยุกต์ให้กลายเป็นผลงานที่เป็นรูปธรรมทำได้จริงครับซึ่งจะเป็นทางเลือกหนึ่งของการมีอาชีพอิสระลงมือทำด้วยตนเอง ซึ่งหากท่านใดสนใจครับสามารถไปขอความรู้หรือว่าสอบถามรายละเอียด ข้อมูลกับสำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านท่าน นะฮะ มีรายการหนึ่งที่ผมขึ้นเวทีและผมแนะนำนะกับคนที่เป็นเกษตรกรคือรายการหอมแผ่นดินครับ ซึ่งจะมีทีมงานนี้ครับได้รับเงินสนับสนุนจากธกส.ครับไป ค้นหาเกษตรกรผู้ประสบความสำเร็จนะครับในการทำอาชีพเกษตรกรนี่ครับและก็นำมาเผยแพร่ว่าทำสำเร็จได้อย่างไรต่อสู้มาอย่างไรและก็พอดูแล้วครับถอดบทเรียนแล้วเหมือนกันเลยครับ คนที่ประสบความสำเร็จทางด้านเกษตรกรนี้ส่วนใหญ่ครับจะถูกคนข้างเคียงมองว่าเป็นผีบ้าครับ คือทำอะไรลงไปนี่คือแปลกไปกว่าคนอื่นเขาและคนข้างเคียงก็บอกโอ๊ยแล้วเป็นบ้าไปแล้วท่าน คนบ่พอบาทท่าน จนกระทั่งประสบความสำเร็จจึงจะเปลี่ยนจากคนบ้าคนผีบ้านะครับมาเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะฮะเป็นอย่างนั้นครับนี่ถ้าที่ผมติดตามมานะฮะสูตรสำเร็จจะเป็นอย่างนี้ครับ โดยทางด้านนายลำไพขจรโมดนะเกษตรกรต้นแบบเจ้าของไร่นาสวนผสมแห่งนี้เล่าว่ามีพื้นที่ทำกินอยู่16ไร่เดิมนี่คุณพรเป็นนาข้าวทั้งหมดเลยแต่ว่าปลูกข้าวได้เพียงแค่ปีละครั้งหน้าแล้งก็แล้งไม่มีน้ำเลยพอถึงหน้าฝนนะครับน้ำก็ไหลหลากได้รับผลกระทบอีกเป็นแบบนี้มาซ้ำซากนะฮะแบบยั่งยืน จนกระทั่งตนเองนี่ลองศึกษาแล้วก็เปลี่ยนแนวคิดจากการเริ่มศึกษาดูงานจากสำนักงานเกษตรอำเภอกุชินารายณ์ เห็นไหมฮะเริ่มต้นต้องหาข้อมูลก่อนหาความรู้ก่อนครับในเมื่อเราไม่มีนะครับก็ต้องไปหาผู้รู้ครับก็คือสำนักงานเกษตรอำเภอกุชินารายณ์ครับแล้วก็ไปดูจุดนั้นจุดนี้แล้วมาเปรียบเทียบกับของเราครับจนกระทั่งนำไปสู่การปรับเปลี่ยนการทำเกษตรของครอบครัวจากที่นาล้วนๆครับคุณนพรนำมาแบ่งสัดส่วนตามหลักไร่นาสวนผสมครับ ก็คือสูตร30 30 30 แล้วก็10นี่คือไร่นาสวนผสมนะฮะทฤษฎีของในหลวงร.9นี่ครับทำได้จริงครับ มีที่อยู่อาศัยมีทำสวนทำนาทำไร่นะฮะแล้วก็ ลงมือปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกครับ โดยพื้นที่นะฮะที่เรากล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นี่ฮะ กี่ไร่นะเมื่อกี้นี่ฮะ16ไร่นี่ครับ ใน16ไร่นี้เขาเป็นพื้นที่ทำนาปีนาปรังนี่6ไร่คุณพรปลูกไผ่อีก1ไร่นะครับ กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมทองและก็ฝรั่งอีก5ไร่ส่วนอีก4ไร่นี้เป็นที่อยู่อาศัยและก็คอกวัวครับเห็นไหมฮะมีที่นาที่สวนนะครับแล้วก็ เป็นที่อยู่อาศัยนะฮะที่นาที่สวนที่ไร่ที่ว่านี้ครับทำนาปีนาปรังนี่6ไร่ปลูกไผ่1ไร่กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมทองฝรั่ง5ไร่แล้วอีก4ไร่เป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็ภายใน สิ่งที่ขาดไม่ได้คือต้องมีสระน้ำครับ นะฮะมีสระน้ำด้วยมีการภายในสวนนี่ก็ขุดสระน้ำขุดยกร่องในสวนขนาดกว้าง2เมตรลึก50เซนครับมีคันดินกว้างนี่2เมตร50ครับสามารถปลูกกล้วยและก็พืชสวนครัวหมุนเวียนไปตลอดทั้งปีและก็ยังมีรายได้จากการขายใบตองอีกต่างหากครับนั่นว่าตัวแหละครับถ้าเผื่อเราทำจริงครับเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรความขยันไม่เคยฆ่าคนครับนะฮะ ต้องอยู่ในหมู่บ้านคนขยันครับนะฮะถึงจะสามารถเอาตัวรอดได้เขาก็มีการปลูกฝรั่งนะครับปลูกกล้วยหอมนะครับปลูกกล้วยน้ำว้าครับ ในขณะเดียวกันนักข่าวก็สอบถามหวยเฮ็ดจังได้คือประสบความสำเร็จลองบอก keyword มาดูซิพัน how to success ว่าซั่นครับทำอย่างไรถึงประสบความสำเร็จ ทางด้านคุณลำไพนี่ก็ยิ้มเปื่อยๆเลยครับ บอกว่าสูตรสำเร็จของการทำไร่นาสวนผสมนี้ง่ายๆเคยจำโฆษณาได้ไหมล่ะคนหนึ่งครับเครียดจนกินเหล้านะครับอันนี้ไม่ใช่ครับเครียดจนนะครับขุดครับ เบื่อขุดครับ แทนที่จะเครียดจนกินเหล้านี่ก็คือเครียดจนขุดครับเบื่อขุดครับเซ็งขุดครับเบื่อขุดครับแล้วก็ปลูกไปเรื่อยๆครับในที่ของตนครับ นะฮะปลูกไปเรื่อยๆในที่ของตนผลผลิตออกมานี่ก็เอาไปขายครับ เหลือกินก็เอาไปขายแต่ว่าโดยหลักการนะเขาต้องเริ่มต้นอย่างนี้นะคือเอาไว้กินเองพอเหลือจากกินก็เอาไปแจกจ่ายให้คนรอบบ้านให้รอบข้างนะครับเหลือแจกจ่ายก็นำไปจำหน่ายครับ ทีนี้พอเป็นอย่างนี้คนก็จะเข้ามาเรียนรู้ด้วยนะครับนี่แต่ว่าท่านนี้บอกว่าก็ดีฮะก็คือกินเหลือกินก็เอาไปขายนะทุกวันนี้มีรายได้เฉลี่ยขอโทษนะฮะคุณนพร ฟังแล้วเหยียบมิดเอาไว้เลยนะอย่าบอกต่อนะฮะทุกวันนี้มีรายได้เฉลี่ยเดือนละ 20,000 บาทนะฮะ แต่ว่าตัวเราไม่ต้องซื้ออาหารกินครับเพราะว่าทุกอย่างมีอยู่ในสวนอยู่แล้วครับกินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินครับ สินค้าในสวนหลักๆก็มีพวกใบตองได้สัปดาห์ละ100กิโลกรัมกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมทองนี่กิโล150กิโลกรัมฝรั่งข่าตะไคร้นะครับ พริกและก็หน่อไม้ซึ่งผลผลิตทางเกษตรผ่านมาตรฐาน GAP เรียบร้อยครับนะฮะมาตรฐานเรียกว่าเป็นผลผลิตที่สะอาดปลอดภัยครับนะผ่านมาตรฐาน GAP เรียบร้อย จากการทำไร่นาสวนผสมนอกจากจะมีรายได้หมุนเวียนตลอดปีแล้วยังทำให้เรียนรู้ถึงการแบ่งปันนั่นว่าตัวแหละครับการแบ่งปันนี้ทำให้เราเกิดความสุขครับยิ่งให้เท่าไหร่ก็ยิ่งมีความสุขมากเท่านั้นนะครับ เป็นการแบ่งปันความรู้ให้แก่คนที่สนใจที่แวะเวียนมาที่สวนและก็โทรศัพท์มาในส่วนตัวมองว่าทุกคนสามารถทำเกษตรและก็เป็นเกษตรกรได้นะครับแค่เปิดใจและก็ลงมือทำครับ เรียกว่า ต้องใช้หลักการททท.ครับ คืออะไรททท.ก็คือทำทันทีครับหรืออย่างเช่น just do it ของ Nike ครับนะฮะ just do it ลงมือททท.ทำทันทีครับ ทำได้แน่นอนครับ แล้วก็เบื่อเซ็งขุดเบื่อเซ็งขุดปลูกครับ ทำอย่างนี้ก็ประสบความสำเร็จครับไม่ใช่ว่าเครียดจนกินเหล้าแล้วก็หันไปด่ารัฐบาลทีนี้ครับว่ารัฐบาลทิ้งทอดทิ้งไม่หัวซาครับนี่คนมีปัญญาเขาก็ใช้วิกฤตให้กลายเป็นโอกาสอย่างนี้ครับนี่ต้องชื่นชมนะฮะเดี๋ยวขอเอ่ยชื่ออีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวจะคุณลำไพขจรโมดนะครับอยู่ที่กุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเป็นเกษตรกรดีเด่นนะครับของจังหวัดครับมีรายได้นี่เรียกว่าจากที่แล้งซ้ำซากจนซ้ำซากครับตอนนี้กลายเป็นว่ามีรายได้อย่างต่ำเดือนละ 20,000 บาทครับจาก16ไร่นะครับทำไร่นาสวนผสมครับนะฮะอ้าวสวัสดีครับท่านผอ.อุดรนะฮะบอกว่ารับชมอยู่นะครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ บางคนว่าอ้าวคุณพรเว้าอะไรครับลงมือเฮ็ดอยู่บ่เหรอว่าซั่นเจ้าของเฮ็ดอยู่บ่นะครับ <laughs> ผมเองก็พูดตามตรงนะใจของผมนี่ฝักใฝ่เรื่องนี้มากนะครับแต่ว่าด้วย อายุนะฮะและก็ พื้นที่นะฮะ คือพ่อผมนี่เป็นคนฉลาดนะฮะเป็นคนฉลาดมาก เพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านเองนี่คือมีลูกแล้วส่งลูกเรียนหนังสือครับ ส่วนที่นาที่มีอยู่เนี่ยฮะ ยกให้พี่น้องหมดเลยครับเพราะถือว่าได้ขายนานี่ส่งลูกเรียนและเป็นความรู้นี่คือเป็นที่นาตีนบ้านครับ เพราะฉะนั้นคนไหนที่ไม่ได้เรียนหนังสือก็ยกที่นาให้คนไหนเรียนหนังสือไม่ให้ที่นาครับ แต่ว่าถ้าเผื่อคนไหนไม่ได้เรียนยกที่นาให้ทำมาหากินส่วนความรู้นี่ให้ไปแล้วถือว่าเป็นนาตีนบ้านก็ไปแสวงหาเองครับนี่เป็นสิ่งนี้ฮะเพราะฉะนั้นผมเองก็เลยไม่มีที่นาแต่ว่าพี่สาวมีที่นาครับพี่สาวเขาก็ให้ลูกหลานก็ไปตัวเราก็ถือว่าเราได้ความรู้จากพ่อแม่แล้วนะครับที่ให้ทุนมานะครับหากินได้ไปชั่วชีวิตครับนะฮะแต่ว่าใจนี้ชอบนะเรื่องราวแบบนี้ผมเองก็ชอบนำเสนอข่าวประเภทนี้ด้วยคือเวลาที่ เป็นอะไรมาปุ๊บนี่ต้องหาปัญญาหาทางออกครับและตอนนี้สื่อตอนนี้มีเยอะมากครับทั้ง YouTube ทั้งเว็บไซต์นะครับโอ้เยอะจริงๆครับขอเพียงแค่ลงมือทำเท่านั้นเองครับ และก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเผื่อใครที่มีรถแล้วนะครับอยากจะแก้ปัญหาเรื่องราวของรถยนต์ต้องการจะเปลี่ยนยางรถยนต์ไปที่นี่ครับไปที่ทางด้านถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขานะครับเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออฟโรดนะครับยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV ก็พูดง่ายว่ารถเล็กรถกลางรถใหญ่มีจำหน่ายหมดครับรวมทั้งล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำและก็ไม่รมดำครับนอกจากนั้นก็ให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำตรงไปเลยนะครับถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาคุณกัญญาเองก็ย้ำมานะครับจะดูแลรถของท่านเสมือนหนึ่งเป็นรถของคุณกัญญาเองครับผมเองก็เป็นลูกค้าของถาวรยางยนต์มาตั้งแต่รถคันแรกจนถึงปัจจุบันนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนสถานะนะครับจากลูกค้ากลายเป็นญาติตอนนี้ครับดูแลซึ่งกันและกันนะครับท่านเองก็ให้ความเมตตาเป็นอย่างมากนะครับทั้งลูกหลานของท่านเองก็ให้เรียกว่าถือว่าเรานี้เป็นอีกคนหนึ่งนะฮะเหมือนกับว่าเป็นคนที่รู้จักคุ้นเคยกัน เพราะฉะนั้นการค้าขายนะถ้าเผื่อเมื่อไหร่ที่ท่านสามารถเปลี่ยนลูกค้าให้เป็นญาติได้นะนั่นคือว่าสูตรสำเร็จของการค้าขายเขาว่าเขาจะอยู่กับเราไปชั่วชีวิตเลยนะครับ